ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูน
คุณผู้ชมคะ สมัยนี้เสื้อผ้าเด็กๆ มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ แต่คุณแม่ยุคใหม่อย่างเราจะเลือกเฉพาะที่สวยเก๋เท่านั้นไม่ได้ค่ะ จะต้องพิถีพิถันเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ระวังเรื่องนี้นะคะ ลูกน้อยอาจจะเกิดอาการผื่นภูมิแพ้ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีคุณแม่ที่ใส่ใจเรื่องนี้มาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเฟรนดี้
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของเอ่อภูมิแพ้ของเด็กเล็กเนี่ยจริงๆแล้วผิวของลูกนี่จะบอบบางมากเลยใช่ไหมคะบางทีเราคิดไม่ถึงเลยนะว่าเสื้อผ้าชุดสวยเก๋ตัวนี้ที่มาจะทำให้ลูกน้อยเกิดอาการแพ้ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือเด็กเนี่ยนะคะมีผิวหนังที่บอบบางมากกว่าผู้ใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนมากกว่าผู้ใหญ่เลยทำให้ชั้นผิวหนังของเขาเนี่ยเปิดรับต่อสิ่งเร้าทั้งรังสี
อือฮึ ค่ะ
ยู วี สารเคมีแล้วก็สารที่ก่อให้เกิดการแพ้ต่างๆได้มากกว่าผู้ใหญ่ถึงสามเท่าอะค่ะ
อืม ค่ะ
และเด็กที่ป่วยหนึ่งในสามของที่เป็นโรคนี้นะคะเอ่อจะมีอาการต่อเนื่องจนถึงสู่วัยผู้ใหญ่ทำให้เป็นอุปสรรคในการเรียนแล้วก็การทำงานในอนาคตด้วยค่ะ
อืม ค่ะโอ้ถือว่าเป็นภัยแฝงอีกโรคหนึ่งเลยนะคะแล้วตรงนี้เราจะมีวิธีรับมือกับมันยังไงดีคะคุณเจน
ใช่ค่ะ ค่ะโรคนี้นะคะคุณหมอเคยบอกว่าเอ่อเกิดจากการเลือกเสื้อผ้าที่ไม่ถูกวิธีค่ะเป็นปัจจัยแรกๆเลยที่ทำให้ผื่นขึ้นผิวหนังเด็กอะค่ะอือฮึ
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีเลือกเสื้อผ้าให้กับลูกน้อยยังไงบางทีเราก็แบบเห็นมันน่ารักน่ารักอยากซื้อไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาตินะคะพวกผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนออร์แกนิก
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีเส้นใยที่หนานุ่มแล้วก็อ่อนโยนนะคะแล้วก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีความปลอดภัยสูงแล้วก็ต้องดูเสื้อผ้าที่ตัดเย็บที่ปราณีตเรียบร้อยต้องไม่มีตะเข็บแล้วก็ขอบเพราะว่าไม่อย่างนั้นจะทำให้ระคายเคืองผิวลูกได้ค่ะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะที่สำคัญนะคะก็อย่างที่คุณเจนบอกเลือกเสื้อผ้าที่เวลาลูกน้อยใส่เขาจะไม่ร้อนจนเกินไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะคุณแม่ก็ต้องหมั่นทำความสะอาดเครื่องนอนให้กับลูกบ่อยๆด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ของใช้ของลูก เช่นเครื่องนอน ปลอกหมอน ผ้าปูที่นอน เราก็ควรนำออกมาซักทำความสะอาดทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดผื่นภูมิแพ้ได้แล้วค่ะ การเลือกผ้าอ้อมก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณแม่ควรเลือกจากการสัมผัสผิวผ้าอ้อมที่อ่อนนุ่ม ดูจากเส้นใยที่โปร่ง ระบายอากาศได้ดี ผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ เพื่อไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวค่ะ แล้วก็ต้องซึมซับได้ดีด้วย ดูแลถนอมผิวลูกน้อย เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกของเราก็จะห่างไกลผื่นภูมิแพ้ และคุณแม่ก็จะสบายใจที่ลูกมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจนมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลและก็พูดคุยกับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ทางรายการก็มี Pocket Book จากสำนักพิมพ์รักลูก Books มอบให้ด้วยค่ะ
ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าช่วงละครสั้นบ้านสุขใจวันนี้นำเสนอตอนเตรียมตัวเที่ยวรับลมหนาวไปชมกันเลยค่ะ